กลับเข้าสู่เกมล่าเวลาของเรานะครับกับด่านที่สามกระดานเวลาครับ
ด่านที่ สาม กระดานเวลา ในรอบนี้นักล่าเวลาทั้งสองคน จะต้องเรียงกระดานเวลาให้ถูกต้องตามโจทย์ที่ผู้คุมเวลาเป็นคนกำหนด โดยจะมีเวลาในการเรียงกระดานให้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที ยิ่งเร็ว ยิ่งรวย แต่อย่าใช้เวลาหมด เพราะหากคุณเรียงกระดานได้ถูกต้อง คุณจะต้องเหลือเวลาไว้แลกเงินรางวัลที่จะโปรยปลายลงมาไม่มีหยุด จนกว่าเวลาของคุณจะหมดลง
안녕하세요
อะไรนะ
안녕하세요
คุณโจ๊กครับคุณเห็นไอ้น้องคนนู้นแล้วคุณรู้สึกยังไงครับ
ผมอยากใส่ขาสักที
อะไร
พูดอะไรก็จ้าจ้าจ้าอะไรเป็นอะไร
ก็ดูคนข้างๆหนูสิคะ
ทำไมครับคุณพาใครมาแขกปริศนาของเราในวันนี้คือใครครับให้ให้คุณเป็นคนแนะนำเลย
คนนี้คือชื่อคุณนิกค่ะเขาเป็นเจ้าของนี่นี่นี่
ครับ เจ้าของอะไรครับ
ร้านอาหารเกาหลี
อ๋อนี่
คุยคุยกับเจ้าของดีกว่าว่า
คุณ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 จ้อคุณอ่านสิครับชื่อร้านชื่อว่าอะไรครับ
จริงๆนี่ร้านเจ้าของอาหารเกาหลีเขาน่าจะพูดไทยไม่ได้เดี๋ยวผมเป็นล่ามให้
ครับผม
อ๋อมาสนอทั้งหมดถอยออกแล้วสนอคุณหมอคุณหมอคุณหมอ
ได้เดี๋ยวครับ
คุณนิกทำไมถึงเปิดร้านอาหารเกาหลีครับผม
อ่าจริงๆเป็นคนแบบว่าชอบอาหารอาหารเกาหลีคือจริงๆชอบทานอาหารหลายชนิดอยู่แล้วแล้วก็เพื่อนว่าอ่าได้ไปเที่ยวเกาหลีแล้วก็รู้จักอาหารเกาหลีชื่อทักคาบี้เนี่ยแหละครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกชื่นชอบพอแบบมาที่ไทยก็อ่ายังหาทานอาหารชนิดนี้ที่เป็นรูปเต็มรูปแบบไม่ได้ก็เลยคิดว่าเออเป็นช่องว่างทางการตลาดอยู่ด้วยเราน่าจะแบบนำมา
ขาย
เปิดใช่เปิดในไทยได้แล้วก็แบบด้วยตัวรูปแบบของร้านกิมมิคของอาหารมันอะไรเงี้ย
แล้วคือมันผสมไปด้วยอะไรครับทัคคาบี้
คือปกติแล้วทัคคาบี้อันนี้ที่ยกยกมาเนี่ยเป็นเมนูกิมจิชิเกะเป็นเมนูหนึ่งในร้านเราจริงๆแล้วเมนูหลักเราเนี่ยจะเป็นทัคคาบี้
ทัคคาบี้คืออะไรครับ
เป็นเมนูผัดซอสเกาหลีครับคือเราจะเสิร์ฟบนกระทะโตๆบนโต๊ะเลยแล้วมีคนมาบริการผัดให้สดเลย
มีใส่ซงใส่ชีสแล้วก็มีผู้ชายมาผัดให้กินนะ เรามาดูเมนูอาหารดีกว่ากำลังเดือดผุดๆเลย
ครับผมอันนี้ที่เอามาโชว์คือซุปกิมจิ
ใช่
และซุปกิมจิของคุณพิเศษกว่าที่อื่นยังไงครับคุณนิกครับผม
อันดับแรกเลยคือด้วยตัวซุปเนี่ยครับคือเราทำการตุ๋นมากว่า ยี่สิบ ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ตุ๋นด้วยสันคอหมูที่เราจะเสิร์ฟมาเป็นแบบว่าชิ้นโตๆเลยคือร้านเราจะมีกิมมิคคือเรามาจะมาปรุงสดมาทำสดให้แบบลูกค้าเห็นที่
อ๋อที่โต๊ะ
จำนวนเมนูในร้านเนี่ยมีประมาณกี่กี่กี่อย่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือจริงๆเมนูที่เป็น main หลักครับอาจจะมีไม่ได้มากชนิดคือร้านเราครับจะเน้นให้คนให้คน add on ครับ
หมายถึงว่าถ้าถ้าเราอยากได้อะไรเพิ่มคือสั่งเพิ่มได้
ใช่คือให้แบบ create ในรูปในแบบว่าสไตล์ที่เราชอบก็ที่แบบยอดนิยมเลยคนจะแบบนิยมใส่ชีสกันอะไรเงี้ย
ครับผมถามเยอะๆนะครับเดี๋ยวคำถามของเราจะเกี่ยวกับเกาหลีอย่างแน่นอน
กี่บาทนี่กี่บาทเออกี่บาท
อันนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สองร้อยเก้าเก้า
ตอนนี้ผมเชื่อว่าทั้งผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองท่านน่าจะได้ข้อมูลไม่มากก็น้อยจากคุณนิกแล้ว
ร้านนี้ไม่ทำอะไรครับเนี่ย
ครับผมเอาไว้กันกระเด็นไงครับ
แล้วผมไปกินที่ร้านผมต้องใส่ไอ้สิ่งนี้ด้วยหรือเปล่า
ที่จริงทางร้านทางร้านจะมีมาให้เลยครับ
อ๋อ
เอาละครับผมต่อจากนี้ไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแขกปริศนาของเราคุณนิกนั่นเองขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวเชิญคุณนิกไปพักได้ก่อนเลยฮะ
ทำจะไม่ได้
โอ้ย ต่อจากนี้ไปครับจะเข้าคำถามของเราแล้ว
อ๋อ
คำถามของเรานะครับเมื่อกี้ จงเรียงลำดับอายุของดาราซุปตาเกาหลี
โอ้
โห
หนุ่มหล่อสุดฮอตทั้งหกคนนี้ ว่าพวกเขามีอายุมากน้อยแค่ไหนโดยเรียงจากคนที่มีอายุมากที่สุดไปน้อยที่สุด ถามให้ก่อนเลย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอาหารเกาหลีที่เอามาเมื่อกี้วะ
ก็ไม่เห็นเจ้าของเหรอคะเขากินอาหารเกาหลีไงเขาก็เลยแบบหล่อแบบเกาหลีเกาหลีเราก็เลยจะถามเกี่ยวกับดาราเกาหลี
อันนี้ใครเป็นคนคิด
คะ
คิดเองด้วย
อันนี้ซับ
ไปไปไป
พอ
ไปที่ไป
พูดบ้าอะไรก็ไม่รู้
เอาเลย
ค่ะ
ในหกคนที่บอกมีใครบ้างครับ
คนแรกค่ะ
บ้าใครวะ
สามีหนูเอง ลีมินโฮที่เป็นโอปป้าซ่ายึดเมืองไงคะแล้วก็เป็นเจ้าของซีรีส์ชื่อดังที่เล่นเป็นพระเอกเรื่อง The Heirs คนที่สองค่ะ
คนที่สองครับใครครับหนึ่งสองสามใครเอ่ยโอ้ อะไรฮะ
เลนไง
คันหลังเหรอครับ
ไม่เลนเขาต้องแบบท่ากระชากเสื้อแบบเห็นซิกแพคคนที่สามค่ะ
เบยองจุน
ใช่คนนี้ที่มีรูปปั้นที่เกาะนามิที่ที่ที่บ้านเกิดหนูเองที่โคเรีย
อ๋อคนนี้ที่มีรูปปั้นอยู่จากซีรีส์เกาหลี
คนต่อไปค่ะ Made in Thailand ค่ะพี่นิชคุณ
นิชคุณ
Put your hands up Put your hands up
โอ้อ๋อฮะ
ทู พี เอ็ม ค่ะ ทู พี เอ็ม
ครับผม
ต่อไป
โอ้ย
ซี วัน
Sorry sorry sorry
โอ้อะเต้นเสร็จแล้วบอกผมนะ
ต่อไป
นี่ คนนี้เพิ่งดังมากดังมากคิมซูยอน
คิมซู
โทมินจุนได้ดูไหมคะโทมินจุน Who You Came the Star หกคนนี้ค่ะ
อ่า
ใครอายุเยอะที่สุดต้องอยู่ที่เบอร์หนึ่งใครอายุน้อยสุดต้องอยู่ที่เบอร์หกผมมีเวลาให้คุณนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีพร้อมแล้วนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีใช้ให้เร็วที่สุดนะอย่าลืมพอเสร็จปั๊บรีบวิ่งกลับมากดอันนี้เพื่อให้หยุดเวลา
กดอันนี้นะฮะ
ครับผม
ผมสามารถยกไปที่นู่นได้ปะครับ ยกมาตรงนี้
ดีมาก
คือที่ผมยกมาตรงนี้ผมจะได้กดเร็วขึ้นไงฮะ
ได้
เอาเขาไม่ได้ต่อไฟไว้เนี่ยเอายกมาได้ไงวะเนี่ย
มันเป็นไวเลส สมัยนี้ Wi-Fi ยังมีเลยคุณพร้อมนะครับเริ่มหน้าเวลาเลยครับเชิญ
เอานี้มาพี่
แน่ ซีวอน
อ่ะ
ใช่หรอ
เสร็จแล้วถูกแล้ว
แล้วเหรอ
เสร็จ
ใช่หรอ
ผิด
หยุดเวลา โอ้โห
ผมเอามาคืนครับ
โอ้โห คุณใช้เวลาไปทั้งหมด สิบสาม วินาที เหลือเวลาสำหรับรอบแจ็คพอตแตกอีก หนึ่งร้อยเจ็ด วินาที ถ้าทั้ง หก แผ่นป้ายถูกต้อง
โอ
ทำไม้ถึงเลือกอย่างนี้ครับอ่ะทำไมเบอร์หนึ่งเป็นเบยองจุน
คนที่จะมีรูปปั้นได้ก็ต้องแบบสั่งสมบารมีมาพอสมควรเพราะฉะนั้น
ใช่
อืม
ก็ต้องแบบอยู่นานอะ
ใช่
แล้วทำไมเลนถึงเป็นคนที่สอง
ผมว่าเราเห็นเลนตั้งแต่เราเด็กแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องน่าอายุที่จะแบบโอเคแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเลนแก่มากเนี่ยก็ต้องมีมีไอ้รูปปั้นแบบคนแรก
ครับ ครับผมอ๋อและซีวอนนะครับ
ซีวอนเราก็เห็นมานานแล้วเขาโฆษณานู่นนี่นั่นโน่นแบบ
ใช่
อ่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็น่าจะอายุแบบไล่ๆกันมาใช่
นิชคุณ
นี่คุณก็ <coughs> คืออันนี้ความไม่แน่ใจระหว่างเบอร์สามกับเบอร์สี่ว่านิชคุณกับซีวอนใครแก่กว่ากัน
ครับผม
ก็ประมาณนี้แหละ
ลีมินโฮ
ลีมินโฮอายุรุ่นรุ่นรุ่นแบบเด็กยังเด็กอยู่เลยฮะเพราะว่าตั้งแต่เขา
ครับผม
cast เรื่องเรื่องเอ่อ เอฟ โฟร์ เนี่ยตอนนั้นเขาอายุหลักสิบเองอะสิบปลายอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบต้นเพราะฉะนั้นเขาต้องเด็กมากส่วนคิมคิมซูยอนนี่คืออะไรอะ
ครับ อ๋อ อ๋อเท่านั้นเอง
Who You Come From The Star ใช่ไหม
ใช่ Who You Came ค่ะโทมินจุน
เออโทมินจุนนี่ก็คือตอนนี้แบบดังระเบิดระเบ้อแล้วเราเคยเห็นซีนตอนที่เขามาจักรยานเขาหน้าเด็กมากเลย
ครับมามาเฉลยกันเลยดีกว่า
หนึ่งถูกอ่ะ
อ่ะอันดับที่หนึ่ง
ถูกเว้ยพี่มิก
พร้อมไหมครับเรามาดูที่อายุนะ
พร้อม สี่สิบ
เว็บนี่ คนต่อไปต้องให้น้อยกว่าสี่สิบสามนะ
ครับผม สามสิบสาม โอ้ย เออ
เรามาลุ้นกันต่อเลย ซีวอนอายุเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวความตื่นเต้น โอ้ ยี่สิบเก้าเห็นไหม
เรามาลุ้นกันต่อนิชคุณต้องให้น้อยกว่ายี่สิบเก้าปีนะครับ
น้อยเถอะ โอ้ยเปิดเลยไม่ไหวแล้ว
เอ๊บเอ๊บ
โอ้ โอเคละ
ต่อไป ลีมินโฮต้องอายุน้อยกว่ายี่สิบหก
เฮ้ยอาจจะผิดว่ะ ลีมินโฮอาจจะอายุเยอะกว่า สี่บวกแปด
ผิดซะแล้ว
นิดเดียวนิด
คิมซูยอน ยี่สิบเจ็ดสลับกันแค่นี้เอง
โอ้นิดเดียว
สรุปนะครับแจ็คพอตไม่แตก
อันดับที่หนึ่งเบยองจุนอายุสี่สิบสามปี อันดับที่สอง เรนอายุสามสิบสามปี อันดับที่สามชีวอนอายุยี่สิบเก้าปี อันดับที่สี่ลีมินโฮอายุยี่สิบแปดปี อันดับที่ห้าคิมชูยอนอายุยี่สิบเจ็ดปี และอันดับสุดท้ายอันดับที่หก นิชคุณ อายุยี่สิบหกปี
แต่ไม่เป็นไร ผมมีค่าเสียเวลาให้ยี่สิบวินาที คุณสองคนเลือกเลยครับใครที่จะเป็นคนเข้าไปในตู้นาฬิกาทรายยี่สิบวินาทีโกยเงินได้เท่าไหร่ผมให้กลับบ้านเท่านั้นเลยใครจะเป็นคนเข้าไปครับ
เอาไงพี่
พี่เข้าเลย
ผมเข้า
อ่ะโอเค คุณบิ๊กเข้า
ยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้
ตรงนี้นะครับต้องขอเสียงปรบมือขอบคุณเด็กเกาหลีของเราด้วยคุณเมเปิ้ล เอาละครับคุณบิ๊กคุณพร้อมไหมครับผม
พร้อมครับ
เชิญล่าเวลาครับ
เอา เออเยี่ยม เยี่ยมมาก เอามาเองเดินเอามาเอง โอ้
โอ้โห ทำได้เยอะมากอ่ะออกไปเลย เป็นคนที่เก็บได้เยอะ
สุดยอดพี่
มางั้นเรามานับกัน
อ่ะ
อ่ะนี่แบงค์ร้อย
โอ้โห งานนี้คุณบิ๊กและคุณโจ๊กไอศครีม
นี่ห้าร้อย
รับรองว่าตั้งเนื้อตั้งตัวได้กันเลยทีเดียวครับ
เท่าไหร่ครับ
ก็สองหมื่น
สามพันเก้าร้อยยี่สิบครับ
โอ้โห เอาละครับต้องขอขอบคุณผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองท่านคุณบิ๊กทองภูมิและคุณโจ๊กไอศครีม
ครับผม
ขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะร่วมสนุกกับเราสามารถเข้าไปใน Facebook นะครับเกมล่าเวลาและสมัครมาได้เลยกลับมาพบกันใหม่นะครับในรายการเกมล่าเวลารายการที่ใช้เวลาแลกรางวัลทุกวันเสาร์นะครับเวลาสี่โมงเย็นครับผมทางไทยรัฐทีวีที่นี่ที่เดียวสวัสดีครับหมดเวลาแล้วใช้เวลาให้คุ้มสวัสดีครับ